บอสช่วยผมไว้อีกละหนึ่งครั้ง
ทำไมอ่ะ
อันเดิมเลยบอส
อะไรวะช่วยอะไรมึงอ่ะ
นี่ไง ดูที่ผมส่งไป
หมายถึงหลวงพ่อมิดไนท์อ่ะนะ
ถูกต้องบอส
ตามหน่อยตามหน่อยตามหน่อย
ผมเก็บไว้ในกระเป๋า
กูรอในซอกนะตรงสอนอกูส่งโลให้อยู่นะ
เฮ้ยไม่เหลืออีก8 นาทีเองนะไอ้เคสแรกๆอ่ะ
รับแบบไม่เอาแบบเมื่อกี้นะไม่ดีเลย
กูส่งโลไปแล้ว
อุ้มไปเลยนะคนเมื่อกี้คนที่อุ้มไปอ่ะ
ไปรับบอสแป๊บนึง
กรุ๊ปใหญ่ทุกคนไปรอที่เดิมหน้าคุกใหญ่ตรงเนินเหมือนเดิมก่อนขอเวลา5 นาทีแป๊บนึงตรงนั้นนะถ้าใครไม่ได้อุ้มอ่ะ
ใครก็ได้เอาจานไทยไปหน่อยเพื่อนไม่มีไอ้จานไม่มีวอ
บอกว่าล่าสุดเขาโอเคนะเคสอ่ะ
ไอ้กูห่อตอน32นะ
เออรู้เรื่อง
จานไทยก็เป็น18ใช่ไหมก็เหลืออีก18เคสที่โดนอุ้มอยู่
อยู่ไหนแล้ววะ
รีบดีกันหน่อยกลุ่มใหญ่อ่ะเซตหน้าคุกแล้วรีบดีกันหน่อย
ไกลอยู่อ่ะไกลอยู่ไกลอยู่
ดูอีก18เคส
ฉันอยากจะกรีดออกมาเป็นภาษาตุรกี
วันนี้มี36ใช่ปะ
มีวอพี่เลียว
เดี๋ยวอีกประมาณ15คนพี่ยังไม่อยู่ตรงนี้
เอากลับมาได้เอากลับมาได้ไม่งั้น
ไออีกแค่8 นาทีนะพี่
ไอยูกูเมมนะกูเมมเลยนะ
เออ
ให้เพราะ10 นาทีมันไอ้นี่แล้วพี่
น้องไม่เป็นไร
เรารู้จุดไม่ได้เราไม่รู้จุดนะ
มึงบีบแต่เหรอ
ออกมาแล้วสอนอออกมาแล้ว
กูวิ่งไปหาตรงที่พาวไม่ต้องขยับไปไหน มีรถไหม
มีแต่รอมันเบิกรอมันออกเบิกไม่ได้
กูมีแท็กเอาแท็กไว้ก่อนไหม
ไม่มันเบิกไม่ได้ตอนเนี้ยนี่
อยู่ในเมือง
ไม่ดีเลยนะพี่
อยู่พี่ผมอยู่
ต้องให้เขาขยับรถก่อนใช่ไหม
ไอ้รับขยับหน่อย
ขยับรถก่อน
มีนะท่อมันมีนะมึงชอบลงท่อกันนะ
มันชอบลงท่อ
เข้ามา
เอารีบๆทำเหอะทำอะไรอ่ะเหี้ยเพื่อนจะเสื่อมหมดแล้วเนี่ย
กูไล่เคสเพื่อนเลยนะกูน่าจะรอดอยู่
ไล่เคสเพื่อนไล่เคสเพื่อน
ขออีก4 คนอีก4 คน
อีก4 คนผมจะอุ้มส่วนแล้ว
อีก4 คนมันไม่ถึง
เฮ้ยมันมีเขาไอ้เนี่ยไอ้เขาเก็บเห็ดอ่ะมีตัวมีรถคันนึง
กูเจอบ่อยมากเลยพูดตามตรงในเขาเนี่ยกูเจอบ่อยมาก
ตำรวจตาม
เพื่อนที่เขาบ่อยมากเลยแต่กูไล่ไม่ได้เฮีย
สรุปหนูต้องโกนหัวจริงเหรอวะ
เขาค่ายทหารมันมีคันนึงนะ
อยู่หน้าเลเบล
พยายามเขาขวากับเขาซ้ายอ่ะมันจะชอบล้อเว้ยล้อซ้ายล้อขวาอะไรแบบเนี้ย
ตอนไฟแม่งพลาดตรงไหนวะตอนเนี้ย
โดนกักเยอะแล้วมันแบบมันเหมือนกับเกี่ยงกันกักแล้วก็เขาเรียกนะแบบว่าฝั่งนั้นก็กักฝั่งเราก็กักอ่ะ ทีนี้ผมไปเอาศพเพื่อนไงแล้วส่วนใหญ่มันก็เอาไปเอาศพเพื่อนมันไม่ได้แบบ
กูรอดแล้วนะกูรอดแล้วนะ
นั่นแหละมันแบบคนละกักอ่ะแต่ว่ามันเล่นดีกว่าเราไงพอแบบมันกักศพแล้วมันแบบ
มันเร็วกว่า
เกินกว่าใช่ใช่ใช่
ขออีก3เคส
คือเราก็กักได้มั้งแต่ผมไปเอาศพไงแล้วคือแบบผมอยากเอาศพเพื่อนมากกว่า มันพลาดตรงที่คนไปเอาศพเพื่อนนี่แหละ
พี่เองพี่ประมาณ10 นาทีเองครับ
ของเราไม่ได้อุ้มเลยใช่ปะ
สีดำมาหน้า
เมื่อกี้
อันนี้อุ้มอยู่2เคส
โอเค
ตรงจานดาวเทียมจานดาวเทียมจานดาวเทียม
ไปเก็บตัวหลุดมาเหรอ
ใช่ใช่
เอลฝากตรงนั้นด้วยเอลฝากตรงนั้นเลยตรงนั้นใครอยู่เขาอยากกับเพื่อนฝากไปก่อนตามเพื่อนหน่อย
กูเองมาอยู่ไหนเจอ
ตรงไหน
เจออยู่2คนที่
หน้าคาสิโนหน้าคาสิโนสองคนพี่ยูบังไม่พังก่อนหรือมันบัง
เฮ้ยให้มันขึ้นรถก่อนให้มันขึ้นรถก่อน
เยอะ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 พี่ยูเยอะเยอะ move
ดูดีๆนะมันมีแก๊งอื่นด้วยนะ
ไม่ใช่ใช่กูดูแล้วกูดูแล้วกูดูแล้วใช่กันนี้แหละ มันมีเพื่อนอุ้มด้วย
เฮ้ยมันมีอุ้มมึงไปเอาอุ้มเลย
แจ้งหน่อยแจ้งหน่อยทำแจ้งหน่อย
คาสิโนคาสิโนยังอยู่ที่เดิมแต่ตอนนี้กูมาที่แลนกาเซียสแล้ว
ตามอันนี้ตามเคสเพื่อนอยู่นะเดี๋ยวแจ้งตลอดแลนกาเซียสเลี้ยวออกไอเลี้ยวออกบ้านไอหมู่บ้านซีเจใหญ่ กลับไปคาสิโน
กลับไปคาสิโนอยู่ดักได้ดัก
แต่ได้ดักมันตามไปหาเพื่อนมาล่าไปหาเพื่อน
นีออนสีดำ
เดี๋ยวดำมาล่าไปหาเพื่อน ตรงไปแลนเขียว W
จากคาสิโนเต็มเลยเนาะ อย่าตามเยอะนะ
พี่ยูมันขึ้นไปข้างบนนะ
มันตามเรามันตามเรา
โอเค
แย่งอยู่คาโนนะ
move ก่อน move ก่อนไอผมโดนตามอยู่พี่ไล่ต่อได้ไล่ต่อเลยมันน่าจะไป แลนทะเลอ่ะ
กูหลุดแล้วกูหลุดแล้ว
เดี๋ยวพี่ช่วยบัมมา
อีกประมาณ7 นาทีเพื่อนเอ๋อนะ
โอ้ยไม่รู้จักมีเพื่อนมาอีก
เมื่อกี้แม่งโดนไอ้นี่พอดีเลย
ตอนแรกผมกลับแบบสวยๆเหินข้ามหัวมันไม่ข้ามไม่เฮ้ยติดเบลเลอร์
รถพี่มันเตี้ยมันเหิน
เนี่ยมันติดเบลเลอร์เมื่อกี้ถ้ามีแค่นีออนอ่ะได้อยู่ยังมันติดเบลเลอร์สัตว์
อยู่รถมึงว่างไหมอยู่
ว่างหนึ่งว่างหนึ่ง
เอ้ยก็ไปส่งกูไว้ที่ยูหน่อยดิ อุ้มอยู่เหรอ
ไม่กูไล่ตัวนี่ไล่หาเคสเพื่อนอยู่
อยู่ไหนอะอยู่ไหน
ลานกิจลานกิจ
ต่อยอะลานกิจอะ
ผมให้กูได้ไหมแล้วจอดรอกูตรงนั้นอะ
ไปเช็คจุดลายอุ้มกูนะ
เดี๋ยวลงคุกใหญ่ไปกูเลยไป
พี่กลุ่มใหญ่สั่งเลยพี่
กลุ่มใหญ่มึงต้องเคลื่อนแล้วนะ
กลุ่มใหญ่ต้องเคลื่อนแล้วมันนานแล้วตอนเนี้ย
คนอยู่คุกใหญ่ไหมอยู่คุกใหญ่ได้ไปพร้อมกันเลยพี่มาแล้วเนี่ย
กลุ่มใหญ่เซ็ตหน่อยรอพี่รับสั่ง
อยู่ไหนกัน
ลง
พี่ขับไปไหนกันน่ะ
รับไปที่จุด1085ได้ป่ะเพื่อน
รอเพื่อนอยู่อ่ะเพื่อนอยู่ไหนกันไม่รู้เลยเนี่ย
บอสช่วยผมไว้อีกละหนึ่งครั้ง
ทำไมอ่ะ
กูหาแถว
อันเดิมเลยบอส
เขาซ้ายแล้วนะงั้นอ่ะ
อันเดิมเลย
มึงไม่ใครเขาแถวเขาขวาไหม
อะไรวะช่วยอะไรมึงอ่ะ
แถวว่า
นี่ไง รถที่ผมส่งไป
พี่รับงั้นพี่สั่งเดินแบบไม่ต้องเซ็ตเลย
ในข้อความเหรอ
แตงโมเหรอ
ใช่ครับบอส
อยู่แถวนี้ไม่เห็น
ข้อความอันไหนอ่ะอันนี้เหรอ
มันช้าแล้วพี่รับพี่
เอ้ยบอสเปลี่ยนเบอร์นี่หว่าผมลืม
999
ขับไปเมืองบนขับไปเมืองบน
หมายถึงหลวงพ่อมิดไนท์อ่ะนะ
ถูกต้องบอส
ตามหน่อยตามหน่อยตามหน่อย
ผมเก็บไว้ในกระเป๋า
ใหญ่ดักมือไปเลยก็ได้กลุ่มใหญ่ตอบหน่อยเว้ยไอ้เหี้ย
ต่อนะต่อเนื่องเลยนะใครไล่อยู่อ่ะ
ขอเป็นแท็กอ่ะกลุ่มใหญ่กูขอเป็นแท็กได้ไหม
รวม
ไอ้นามิอยู่
ตอนนี้ใครอุ้มอยู่สองคน
ใช่ใช่ผมอยู่กับพี่อยู่พี่
พี่เดียว
แท็กมาไปช่วยเพื่อน
อยู่กู
ใช่ผมอยู่กับพี่ลาบครับใครอยู่ในเมืองอะดักทางเข้าเมืองหน่อย
เพื่อนมันอยู่ในน้ำเยอะนะเพื่อนมันอยู่ในน้ำเยอะนะ
เราไม่มีวอลคนหนึ่งใช่ปะ
ใช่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 
ใครนะไอ้จัดไทยคนเดียวไป19ใช่ปะ แล้ววันนี้เรา
เข้าเมืองใช่ไหมเข้าเมืองมันจะไปเอาไปหากลุ่มใหญ่เว้ย
มันจะไปหากลุ่มใหญ่มันจะไปหากลุ่มใหญ่
อยู่
มันจะไปหากลุ่มใหญ่ต้องปล่อยต้องปล่อย
วันนี้เรามีไฟกี่คนนะ
35ครับ35 35
เนี่ยอันนี้ของเราปะเนี่ย
มันไม่พอนะ
อันนี้ของเราปะเนี่ย
อันนี้ของเราปะ
อยู่
ของเราว่าไงว่าไง
ไฟแรกมันพลาดได้ไงวะกูอยากรู้
มันพลาดตรงที่ไอ้นี่เว้ยคือข้างหลังอ่ะมันกักศพมันดีแล้วเว้ย
ที่
ใช่กูงงกับข้างหน้ามากตอนนั้น
ไม่ เข้าใจป้าว่ามันอ่ะพอมันตีกูได้ใช่ไหมมันตีกูได้มันกักเอาศพกูไปกักหลังคุกตรงนั้นน่ะ
ใช่ผมเห็นแล้วผมวิ่งไปแล้วก็ไปตายตรงนั้น
ผมบอกแล้วว่าพยายามชุบหน่อยตรงนั้นอ่ะเพราะว่ามันเป็นที่กักง่ายมันเล่นยาก
1085รับเร็วๆ1085กูเจอเร็ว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 สองศพ
ไหนเราพูดดิที่ไหนแบงค์
ขอไปที่ได้ไหมไม่ว่างดูแบบ
ชี้เปื่อยไหมเขาชี้เปื่อยเขาชี้เปื่อย
เค
หลังหน้า
พี่ยูไปสะพานซ้ายเลยพี่
พอถึงหลังบ้านอาจีอาร์ละพี่
เฮล
ไม่
ขับไปหาเคสเลย
เริ่มเอ่อแล้วนะ
เนี่ยเจิด
กูโดน
แล้วเนี่ย
อุ้มอยู่นี่เพื่อน
ไม่ใช่ขับไปหาเคสมันเนี่ยขับไปหาเคสมันให้ฮอมันไปไล่มันด้วยไงขับไปชนกันเลย
พี่เดียวอยู่ไหนพี่เดียว
ในปั๊มไงในปั๊มมันอยู่ไหนอะ
ไปเขาชีเปลือยเลยเฮล
หน้าบ้านมันอะหน้าบ้านอาจีอาร์นะกูอยู่
เขาชีเปื่อยนะผมไม่ได้พี่จะพัง
อันนี้1 เคสแล้ว24แล้วพี่
24
25ไม่ใช่หรอเพราะมี
เอ้ยเมื่อกี้มันเนี่ยใช่ปะ
เมื่อกี้มันหรือเพื่อน
ไม่รู้กูเห็นเหมือนมัน
ตอนเราไม่เปิดหวอไง
1085
เขาชี้เปื่อยทั้งออก
สรุปมันยังไงเนี่ย
หมายถึงที่ตำรวจเขาอันนี้อยู่อะอุ้มอะ
อุ้มเพื่อนเราเมื่อกี้
ไม่ได้บ้ารับ
เขาชี้เปลือยกลางขึ้น
กูไม่ทันได้เห็นเลย
ลงตัดไม้
เมื่อกี้ผมเห็นเสื้อสีน้ำเงินอ่ะ
เดี๋ยวดักถนนให้เดี๋ยวดักจะถึงแล้ว
มันอยู่บนเขาอยู่เขายาวเลยมันขับเขายานเขาไอ้หน้าเขาโอเคเลย
ทักไปแล้ว1085ส่งดูมา
ทันปะวะ
ไม่ใช่เบอร์
เหลือ5ทีนะ
เฮ้ยอันนั้นใครใครโดนอุ้มอ่ะ
1085
รอดแล้วใช่ไหม
เพื่อนเราครับบอสเพื่อนเรา
เพื่อนเรา
แถวตัวแถว1093มองแมปเลย
คืออะไรอ่ะมันคืออะไรกูไม่เข้าใจเพื่อนเราแต่ว่า
ทีเดียวได้เลยนะเว้ย
ตลอน่าจะมาส่งไอ้นี่หรือเปล่าครับบอสแบบว่าส่งพาวอ่ะ
พี่มารับผมหน่อยได้ไหมหน้าโรงพยาบาล
ได้เรื่อยๆแล้วเอาศพมาให้พี่อุ้มได้เรื่อยๆ
ไปก่อนชี้ก่อนชี้
หมดเลยนะ
เพื่อนผมมาละ
ไม่ใช่เพื่อนเราเฮียหน้า
ไม่หลุดเพิ่ม
มาแล้วครับ
เนี่ยไป
เฮียตาบอด
สอง
26 เท่า
เออ26 เท่า
26
แล้วนะนับกันด้วยนะ
พี่ยู
ว่าไงว่าไง
รางรถไฟ
รวมเพื่อนเลย
พี่ว่าปะ
ที่มันบอกกูนะ
ใช่รางรถไฟที่เดิมเลย ตรงอุโมงค์อ่ะอุโมงค์อ่ะ
มาขึ้นหน่อยมาขึ้นหน่อย
ตอนนี้พี่อยู่เขาโดดร่มพี่เจอมันเหินอยู่อ่ะ
พี่ยูรางรถไฟซ้ายมือพี่เนี่ยเฮ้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 ยนั่นน่ะข้างหน้าพี่อ่ะในอุโมงค์อ่ะที่มันไปทางไปเมืองบนอ่ะ
เอ้ยพี่เลียวตำรวจในเมืองเต็มเลย
อยู่แคสไปเนี่ย
อะไรวะ
โถมาเคสผมเยอะมาก
นีออนบอสแต่ไม่เห็นศพนะ
เขาโดดร่มอ่ะเขาไอ้เขาโดดไอ้เขาอ่ะดูหน่อยเดี๋ยวมี
กูยังไม่เข้าใจเลยไอ้เหี้ยแบบดักกันได้ยังไงวะ
3 4 5 6
6 เมตร
ทำเราไป6 3 2อะ3 1 3 2 3 3
3 4 35 36
จะหมดแล้วน่าจะหมดแล้ว
รถสองคน
เก่งจริงแบบว่ามันตามหาเคสเพื่อนแบบ
รถสองคนนะมันน่าจะเอ๋อไปแล้วอ่ะเฮียไม่ทันว่ะพี่ราม
แล้วน่าจะเอ๋อหมดแล้ว
ไปรวมกลุ่มใหญ่เถอะตอนเนี้ยจะได้ไม่หลุดเพิ่มแล้วรอเพื่อนออกตู้
35ใช่ไหมตอนนี้โดนเราโดน
โดน35พี่เอ้ย36 36
ลองหาเพื่อน
อะไร36
พี่เลียว
36เคสตอนเนี้ย
36
นะพี่ดีเมื่อกี้โดนไป10เคสเลยเหรอ
ใช่ใช่
ใช่เหรอ10เคสเหรอ
37แล้วเนี่ย
พลาดไฟเดียวเลยไอ้เหี้ย
หาที่รวมดีกว่าครับหาที่
ตอนนี้ต้องหาที่รวมแล้วรอเพื่อนออกอย่างเดียวแล้วว่ะไม่งั้นไม่ได้ละ
หาที่เซตต้องรอช่วยเพื่อนได้แล้วอ่ะไม่งั้นมันไม่ได้เลยแล้วตอนนี้พี่มันสาม
กูยังเชื่อเลยอ่ะคือไอ้เหี้ยเพื่อนมันจอดรออยู่หลังตึกแดงอ่ะ
เอาช่างมันไม่ช่างมันหาที่รวมก่อนตอนเนี้ยตอนนี้ยังไม่
เดี๋ยวค่อยเคลียร์พี่เดี๋ยวค่อยเคลียร์เรื่องเนี้ยเอาเพื่อนก่อนดีกว่า
ขนาดกูใช่ไหมอะเมื่อกี้ขนาดกูใช่ปะเนี่ยกูโดนห่อพวกมึงยังตามกูไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
โอ้บอสมัน
ใครผมเจอเคสที่คนเดียวเองวะเนี่ย
มันวงนัว
มันหายากมากอ่ะ
39 39ไม่ใช่หรอ39แล้วนี่
8ไว้เฮีย
38 38พี่38 38
เฮ้ยสองเคสฮือแม่งเปิดไฟเทคยืนชิลแล้วมั้งน่ะแม่งยืนลำกันชัวร์น่ะ
เที่ยงคืนต้องทอนให้ได้อ่ะ
พี่ถ้าไม่ได้จบเลยนะไอ้เหี้ย
เที่ยงคืนต้องทอนอ่ะ
อีกแค่2เคสอ่ะคือห้ามหลุดเลยอ่ะห้ามมีไฟใหญ่อ่ะ
ไม่เที่ยงคืนอ่ะไฟใหญ่ได้เว้ยตอนนี้ห้ามเลย
ประเด็นคือคนมันจะถึงเหรอ
ต้องถึงดิละเนี่ย
9 9แล้วนะ
39แล้วนะ
39แล้ว
ถ้าอีกคนนึงนี่คือ
จบอะไปสภาเลย
เออ
อีกคนนึงนี่คือไปสภาเลย
ไม่ถ้ารวมแล้วมันมาเจออีกอ่ะ
คือเคสเดียวจะแยกหรือจะรวมมันค่าเท่าเดิม
นิวกิยังไม่นะพี่
ไม่ถึงว่ายังเหลือเคสนิวกี่หรอหรืออะไร
ใช่ไหม
ไม่เห็นชื่อนิวกิเลย
เดี๋ยวนะถ้างั้นก็จบแล้วเพราะว่ากูไม่เห็นตัวแล้วอ่ะ
มันตามไม่ได้แล้วอ่ะไม่มีจีด้วยประเด็นอ่ะดีเลย์4 นาทีสุดท้ายอ่ะ
ภาวนาแค่นั้นเลยตอนนี้ภาวนาไปก่อนอ่ะ
เขาโดนล่มเขาโดนล่มเขาโดนล่ม
โอเคโอเครู้เรื่องกำลังไป
ไม่ถึงเขาโดนล่มเจอเคสเพื่อนเหรอ
ไม่ใช่พวกเราไอ้สัตว์เอ้ยเฮีย
เคสเพื่อนหรือเปล่า
ไม่อีกแก๊งนึงอีกแก๊งนึง
ไปเจอบนเขาสูงสุดไหม
พี่เล่นในเมืองให้หน่อยดิไม่รู้มันอยู่ในเมืองไหม
ปัญหาคือเดี๋ยวตอนเพื่อนเราออกตัวมันจะโดนแบบเมื่อวานชัวร์
จะเปลี่ยนจากมันเป็นเราไง
ต้องนั่งคิดตอนนี้ละว่าจะทำไงตอนเพื่อนออกตัว
ไอ้นิวกี่เคสเดียวก็จบแล้วนะพี่
ตอนนี้เหลือไอ้นิวกี่คนเดียวเนี่ย
ของไม่เกินกันหรอก
ถ้าหาได้อะ
3 นาทีสุดท้ายอะบอส
ถ้าหาได้อะมันก็โอเคแต่มันไม่มีเวลาหาแล้วเนี่ย3 นาที
หาไม่ได้หรอกหาไปก็เป็นตัวหลุดเราตอนนี้
มันแค่3 นาทีอะ
ก็ถือว่าหนูให้แล้วต่อให้แพ้หรือชนะหนูก็ให้แล้วความ fair play อะ
มีสิทธิ์ไหมอยู่บนเขาโคเคนอะ
ถ้าใครไม่ให้แค่อยากที่จะชนะก็โอเคก็จะได้รู้แค่นั้นตามนั้นแหละ ใครเล่นยังไงอะไรยังไงอะเรารู้ออกอยู่แล้วอะหนูไม่น่าจะต้องพูดอะไรหรอก
นั่งอยู่กับพี่เอลอ่ะ
เต็มที่ก็ให้แล้ว
บนเขา โอเคมีไหมพี่กล้วย
อะไรที่มันไม่โอเคอะไรยังไงก็แค่ปล่อยผ่าน ปล่อยผ่านไปเยอะมาก พยายามที่จะไม่อะไรมาก เพื่อที่จะให้เกมมันออกมาสนุกที่สุดอะเท่าที่จะทำได้ เออ เราก็เห็นตอนที่หนูโดนอุ้มอะ
เมืองแล้วกูอยู่นอกแล้วกูอยู่กับนามินี่
มันตามเคสยากมากอะเราเห็นเพื่อนมาตามสักคนไหมล่ะ
เฮีย
โอ้โหเฮียซีด
เฮียกูใจแป้วเลยเฮียกูปีดเลย
ไอ้
เฮียเหมือนกินน้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้ my god
ไอ้เหี้ยอย่างน้อยเนี่ย ถ้ามีเคสเดียวคือแบบอย่างน้อยมันยังมีไปแล้วไปสภาไอ้สัตว์ไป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 สภาไปสภา
ไปสภาเลย
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
หนูพูดจริงๆว่ามันอ่ะไม่หามันหายากมากอ่ะเอาจริง ๆ นะ ถ้าแบบจะพูดยังไงอ่ะ มันหายากอ่ะ หายากอ่ะหายาก
ทำนี้แล้ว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 ไม่งอมทำนี้แล้ว
ทำดีแล้วทำดีแล้วทำดีแล้ว
ทำดีแล้วพลาดนิดเดียวพลาดนิดเดียว
พี่อยากจะเห็นตอนสภาพตอนที่เรา40กับ40มันว่ะไอ้เหี้ย
พลาดนิดเดียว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 เลย
มานิดเดียวเว้ยเฮียแพ้วใหม่
กูดาวตีต่อเลย
เรามอน้ำจิ้มซีฟู้ด
นิดเดียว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 เอามาเอามา
บอกสภาประกาศแล้วบอกสภาประกาศแล้วเผื่อใครดู สภาโทรสภาหันมาถามกูว่าครบแล้วเหรอคะ ผมว่าไงดียังมั้งครับ
อ้าวเขานับปะล่ะเขานับอยู่แล้วถ้าเขานับก็ยังเราก็ยัง
เออถ้ายัง
หนึ่งกูเอา
ยังกูก็ดาวแค่นั้นแหละ
ไม่สมมติว่าเพื่อนเราอ่ะยังโดนอุ้มอยู่ไงก็เลยอยากให้รีบประกาศสมมติว่ายังโดนอุ้มอยู่
หนึ่งกูเอา
แล้วก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อ่ะเรียบร้อยประกาศแล้ว
สภาสภาสภา
แต่ถ้ามีหลังจากนี้นะสัตว์
ได้เวลาแล้วทุกคนได้เวลาทำสิ่งที่ฮีโร่ต้องทำ
ปล่อยไปปล่อยไปนะเว้ยปล่อยไปนะเว้ยปล่อยไปนะเว้ยทุกคนช่างมันช่างมัน
ยู
ว่าไงครับพี่ว่าไง
อยู่ไหนอยู่ไหนอะ
กำลัง
ก็รอดูว่าเขาจะแจ้งหรือเปล่าค่ะ ถ้าเขาแจ้งก็แจ้ง ถ้าเขาไม่แจ้งก็ไม่แจ้งแค่นั้น หนูไม่อยากทำอะไรใคร เอาจริงๆอ่ะ ไม่อยากแจ้งอะไรใครอยู่แล้ว เพราะว่าทุกคนมันก็อยากเล่นให้สนุกหมดแหละ หนูก็เข้าใจว่าความสนุกแต่ละคนมันไม่เหมือนกันถูกปะ
โดนอุ้มสองรอบไม่มีบัตรประกันสองรอบอะแต่รอดเฉย
ใครไม่มี
ผม
เอาแล้วมึงไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาอะไรก็เออไปรอบแรกไง ก็ผมเออไปรอบแรก
มันไม่เลยรอบแรกพี่
แล้วผมก็โดนอุ้มอีกสองรอบ
มันก็โดนอุ้มอีกสองรอบ
เออ
โอ้ยเฮียก็แม่งเต็มเมืองเลยจะเอาเฮียอะไรไปรอด
เยอะจริง
เฮียขับไปตรงไหนก็เจอแต่แม่งอะไล่บัมรถ
ไปเข้าไปคุย เขาน่าจะเรียกเรามั้งสวัสดีครับสภาไปรอข้างในได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวสภาจะปล่อยให้ก่อนแต่ว่าถ้ามันหมดเวลาแล้วมันเด้งนะ อันนี้ฝากบอกคนข้างในเดี๋ยวปล่อยมาเลยก็ได้ค่ะพี่ไฮปะ
เฮ้ยปล่อย
อ๋อโอเคครับ
เขาจะปล่อยหมูหมากาไก่แล้วออกมา
เราออกมาก่อน เรามายืนรอตรงนี้เลย
อันนี้พร้อมทั้งสองแก๊งแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
ครับอ่ะอันนี้ story ก็ได้เป็นฝั่งเซนจูริงนะคะ ที่ ครบบัตรประกันก่อน อันนี้ทั้งสองฝ่ายมีอะไรจะพูดคุยกันก่อนไหมคะ ถ้าอันนี้ถ้าไม่มี story นี้ถือว่าอันนี้คือสิ้นสุดแล้วนะคะ มูลค่าบัตรประกันครบเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวทั้งคู่จะได้ protect ไปนะคะ ในส่วนของหน่วยงานเนี่ย อันเนี้ยสภาต้องขอโทษตรงนี้จริงๆ ถ้าเกิดว่าตรงไหนมีที่ผิดพลาด และทำให้การดำเนิน story เนี่ย ไม่ได้เป็นในราบรื่นในของทุกๆอย่าง อันนี้ทางสภาขอโทษด้วยจริง ๆนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้สภาหมอและตำรวจจะปรับปรุงและแก้ไขให้ดีขึ้นครับ โอเคครับ งั้นขอบคุณมากครับสำหรับทั้งสองแก๊งเลยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
หมอครับตำรวจครับ ฝั่งเซนจูก็ถ้าบัฟอะไรไปแรงไปก็ขอโทษครับ
ขอโทษนะครับถ้าผิดพลาดอะไรไปก็ขอโทษด้วยนะครับ
ครับอะไรครับ
ขอโทษนะครับอะไรขอโทษนะครับ
ถ้ามีอะไรแรงไปขอโทษครับ
สนุกมากครับสนุกมากครับ
ขอโทษด้วย
อะไรที่แรงไปหรืออะไรที่แรง
สนุกมากครับสนุกมากครับขอบคุณมากครับ
ขอโทษด้วยครับ
พี่แคคะ
ไว้เจอกันครับไว้เจอกันครับขอบคุณครับ
ยู
ครับลุง
สนุกดีสนุกดี
มอลลี่อะมอลลี่อะเอามอลลี่มาเข้าสล็อตเลยไหมว่าไง
มันลี่เหรอไม่รู้มันอยู่ไหนด้วยซ้ำนะ
เคลียร์มันจะได้เคลียร์สล็อตของอาคุณกับไอ้บิลลี่ก่อน
มันทักมาหาผมล่าสุดว่าตีบูปินมีดไป5 ทีไม่ติดมันจะเลิกเล่นแล้วนะ
แล้วตอนเนี้ย
ไม่ติดยังไม่ติดเลย
บอส
ว่าไงคะ
มอลลี่เขาติดธุระครับทิ้งด้วยทิ้งด้วยทิ้งด้วยทิ้งเลยใช่ป่ะไม่ได้อยู่ก็ทิ้งเลย
เออ